Hallo zusammen สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป๋วนะคะ ที่ช่อง Tapaewable อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ด้านหลังของเรานี่ก็คือบาร์เดนบวกทัวร์นะคะ วันนี้นะคะเออแป๋วมาทำธุระที่เออสถานทูต Berlin นะคะ แต่ว่าเออมาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวจะบอกในคลิปหน้านะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแป๋วจะพาทุกคนนะคะเออมาเที่ยวทริปเล็กๆที่ Berlin กันนะคะ ซึ่งก็จะมีรีวิวเอ่อโรงแรมที่พักนะคะ แล้วก็เอ่อมีไป ห้างเล็กๆน้อยๆนะ KaDeWe นะคะ แล้วก็เออมา <laughs> สถานที่สำคัญสำคัญเล็กๆน้อยๆเอ่อสำหรับแค่ สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ซึ่งเอ่อวันพุธนี้นะคะจะเป็น hard lockdown แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อไม่อนุญาตให้เที่ยวกันแล้วนะ ซึ่งเอ่อช่วงนี้เป็น soft อยู่ก็ไม่อนุญาตให้เที่ยวเหมือนกันนะคะ แต่บอกมาทำธุระนะคะ ก็เลยเออสามารถเข้าพักที่โรงแรมได้นะคะ จะเป็นยังไงทริปนี้นะคะเออเดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า ขับรถจากเซนเล่มาสามชั่วโมง แล้วก็มากิน เค เอฟ ซี โอ้ยโคตรตลก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Mall of Berlin นะคะ ห้างใหญ่มาก แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ เราจะไป KaDeWe นะคะ เป็นห้างในเครือเซ็นทรัลนะ <laughs> Hier unser Hotel so big เลย A E U See you soon <laughs> โรงแรมนี้ดีมากเลยนะคะ ที่จอดรถฟรี แต่ว่าที่จอดรถสำหรับโรงแรม <laughs> ชั้น สิบสอง เป็นต้นไปจ้ะ <laughs> ซึ่งแบบคิดดูว่าทำไมนางให้จอดรถฟรีดู เพราะว่าที่จอดรถนางเยอะมากนะ แต่ว่าเออก็ต้องวนรถหนักหน่อยนะ <laughs> ถึงแล้ว ซึ่งทางเข้าก็อยู่ชั้น สิบสอง เหมือนกันนะคะ โอ้เบนนี่เขาตื่นเต้นอะไร Don't turn back to me นะ I make video. <laughs> โอ้โหวิวสุดยอด <laughs> Good view นะ four star นะ Heute Schlafen wir hier. โอ้ห้องเลิศมากเลย หกสิบสอง Euro. I go to toilet Danke. โอ้อ่าฮะ แยกส้วมกับ เอ่อ shower ขอบอกราคาโรงแรมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วตัดหน้าตัวเองเหลือแค่นี้นะคะ <laughs> ก็คือนะคะเออราคาคุณเบนอาบน้ำราคานะคะ หกสิบสอง ยูโรนะคะ ซึ่งรวมอาหารเช้า สอง คนแล้วนะคะ อาหารเช้าพอดูในลิสต์เมื่อกี้ราคา สิบเจ็ด ยูโรต่อคนเพื่อนๆ ดีนะอันนี้ราคาห้องต่อรวมแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อที่จอดรถฟรี ซึ่งที่จอดรถอะปกตินะ เออจะตก เออถ้าเป็นกลางเมืองขนาดนี้บอกว่า สิบถึงสิบห้า ยูโรมีอะมีต้องจ่ายอะแต่ว่าอันนี้ก็ฟรีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหักจาก หกสิบสอง ใช่ไหม หัก สิบเจ็ดคูณสอง สามสิบสี่ หักค่าที่จอดรถประมาณ สิบ อะ สี่สิบสี่ เหลือที่ค่าห้องไม่ถึง ยี่สิบ ออยอะนอนสองคนนะเพื่อนๆ ราคาดีมากๆเลยจ้ะ <laughs> แนะนำมากๆเลยโรงแรมนี้นะคะ นี่เรามาเดินเล่นกันที่คาเดเว่นะคะ หรือว่าห้างที่เออตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะเออเจ้าของนะคะก็คือเซ็นทรัล เซ็นทรัลกรุ๊ปบ้านเรานั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงแรม อาร์ อี ยู ที่เป๋าอยู่ แอร์ อี ยู ที่เป๋าอยู่มากๆเลยนะ เดินมาแค่ประมาณ ห้า นาทีเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้างกัน ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลย <laughs> นะ โอ้เข้ามาแล้วอารมณ์เข้าแบบ Central World หรือว่า Central Embassy บ้านเราเลยนะ คือแบบจัดตกแต่งอลังการมาก เมื่อกี้บอกพาไปที่ เอ่อ ที่ Mall of Berlin แล้วใช่ไหม ไม่ได้ตกแต่งอลังการแบบนี้นะ น่ารักมากเลย เมื่อกี้ที่บอกว่า เออห้างตกแต่งเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วภายในห้างน่าจะเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ขอถอนคำพูด คือแบบ มีแต่ luxury brand นะคะทุกคน อันนี้ประมาณชั้นที่เป็นของตกแต่งนะ แต่เมื่อกี้ไปชั้นเสื้อผ้า แล้วคือตลกเบนมากเลย เบนนางเห็นป้ายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รีบพุ่งตัวเข้าไป ลดแล้วเหลือ สี่ร้อยกว่าออย เป็นเสื้อพูโลเวอร์ตัวหนึ่งของแบรนด์อะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอะโคตรตลกเป็นเลยอะ <laughs> คือแบบ luxury สุดๆ luxury กว่า Embassy อะทุกคน เออ สุดๆ ทุกคนเรามาเจอ Thai Corner นะคะ อ๋อ เป็น product ของไทย แล้วก็ของเอเชียนะ Asia Corner <laughs> เครื่องปรุงต่างๆ ซอสเซิร์ช แล้วก็ทีเด็ดเนี่ยเราเห็น เอ่อ แบรนด์ คนครัวของน้องเขาด้วยนะนี่ไง ใครที่ เอ่อสนใจ product ของไทยก็สามารถมาที่ห้างนี้ได้ด้วยเหมือนกันจ้ะ สามีผู้อายุ สามสิบเจ็ด ของเรา สิ่งที่เขาสนใจก็คือ <laughs> jelly bean เขาทวีตจ้า คุณพี่ ทุกคน A E U อยู่ตรงไหนนี่ อันนี้คือโรงแรมที่แบบพักนะคะ อันนี้คือคาเดเว่นะคะ แล้วก็เส้นเนี้ยนะ เป็นเอ่อ ถนนสายช้อปปิ้งหมดเลยเพื่อนๆ ถ้าใครมีตังค์แล้วมา เออเส้นนี้เราห้ามจะไม่ได้ ก็คือล้มละลายแน่นอน <laughs> ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ
Das ist es
โอ้ยช่วยด้วยกู เวลาประมาณสามทุ่มกว่าละ เดี๋ยวเรามากินร้านนี้กันเถอะ
dreizehn neunzig bitte.
Aber nicht, weil die Erfindungen so schön waren, sondern weil es absolut Panne war.
น่ากินเลย ทุกคนดู อะไรของแป๋วไม่ได้
Ein riesengroßer, hässlicher Klotz.
บิกินี่เอ่อ shopping mall นะคะ อารมณ์จะเหมือนเดิน เอ่อ อะไรนะ ห้างอะไรนะ ตรงข้ามออฟฟิศเดิม อะไรนะ สตรีทรัชดาเหรอ <laughs> อะไรสักอย่างอะนะดูสิแบบชิคๆหน่อย แล้วก็เป็นห้างเหมือนเออไม่ค่อยมีแบรนด์เนมขายใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นห้างแบบ เออสินค้า ชิคชิชิกิมิกินี่อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็จะมีบริการห่อของขวัญข้างล่างนะคะ ทุกคนวันนี้เราได้มากินชานมไข่มุกด้วย <laughs> มาตั้งไกลเพื่อชานมไข่มุกของเราได้แล้วสองแก้วของคุณเบนหนึ่งของแปลหนึ่งเฮลและที่นี่นะคะก็คือสนามบินแห่งใหม่ของ Berlin นะจ๊ะ ใหญ่โตโอ้โหอลังมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาข้างในอาคารแล้วนะคะตอนนี้ คือไม่ใช่อะไรจะต้องไปหาห้องน้ำก่อน <laughs> โอ้ยชีมาก คนก็จะน้อยๆหน่อยนะ ไปทางไหนได้บ้าง นี่และนี่นะคะก็คือ signature ของสนามบินแห่งนี้นะคะ ถ้า search ใน Google นะก็จะเห็นรูปนี้นะคะ ดูกับสนามบินร้างคนน้อย <sighs> ไปต่อกันแล้วกัน ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ หน้าสถานทูตไทยนั่นเห็นธงชาติไทยดาไหม